มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สมศักดิ์โพสต์ ท่านอ้นนัดคุยพรรคเพื่อไทยแล้ว ก่อนท่านอ้นเข้ามาตอบกลับทันที ภายหลังจากที่ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เดินทางกลับประเทศไทยเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา และได้ตระเวนไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวัง ศาลหลักเมือง วัดหงส์รัตนาราม ล่าสุดผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่า สมศักดิ์ ได้ออกมาเผยข้อความพร้อมกับระบุว่าวันนี้คุณอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ มีนัดกินข้าวกับคนในพรรคเพื่อไทยบริเวณย่านสุขุมวิท ต่อมาท่านอ้นได้ออกมาตอบคอมเมนต์ดังกล่าวทันทีนะคะ พร้อมกับระบุว่าต้องกราบขอโทษครับ ไม่เป็นความจริงเลย ผมไม่ยุ่งกับเรื่องของการเมือง สมศักดิ์โพสต์ท่านอ้นนัดคุยพรรคเพื่อไทยแล้ว ก่อนท่านอ้นเข้ามาตอบกลับทันทีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ